กระแทกฟัน
เนี่ยคนเราอะ
กระแทกฟัน
คนเรานี่ไง
คือไม่กระแทกฟัน คือรู้ว่ารักแต่ไม่ต้องรักมากโอเคปะ
กรร มมันตามทันเว้ย
โอเคปะ
เออ
ฟันปลอมที่ซื้อมา 45,000 นะ
ได้ตุ๊กตามาด้วย
เอ้
นะฮะ
ย
ดูดิ
เอ้ย
แล้วคุณไปห้อยไว้ตรงนั้นน่ะ
ต้องบอกว่า
แล้วคนเดี๋ยว
ใหญ่มาก
แล้วคนให้เนี่ยเขาจะคิดยังไงใครให้
ไม่คนให้อะดีใจ
โทษที ครับ
เปลี่ยนจากตุ๊กตาเป็นหนูได้ไหมเอาไปแขวนตรงนั้นน่ะ ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรนะ จะตามกลับบ้านอยู่โอ้โห
อ๋อ พาลูกกลับบ้านให้ถูกด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกเหรอ
รีบบอกเลยรีบบอกเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกเหรอครับน้องสาว
มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังยังเหรอคะเชื่อค่ะ
ครับผมเอาเฮ้ย สงสารเขาหน่อยไอ้นี่ดิผมเมื่อกี้มีแค่4เพลงรวดเลยทีเดียว
เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเราจะให้พี่เต็งหนึ่งเนี่ยร่วมสนุกกับแฟนเพลงด้วย
ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวขออาสาสมัครนะ
สองท่านครับ
สองคนขึ้นบนเวที เพราะว่าจะได้เสื้อยืดที่มีลายเซ็น
โอ้
ไอ้
เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย
เดี๋ยว
มันขึ้นมายังไงวะ
โทษนะครับผม เธอก็เทคตัวเร็วมากครับ
โทษนะคะเมื่อกี้เนี่ย
นะฮะ เมื่อกี้
เขาเป็นการขึ้นมาจากข้างล่างหรือขึ้นมาจากไหคะ
เดี๋ยวปกติที่ทานตั๊กแตนเป็นอาหารหรือเปล่าครับเทคตัวปุ๊บ